สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ตกตอนเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้น้องแป้งก็ เออกำลังจะมาเดินตลาดน้ำแม่กลองนะคะ เมื่อกี้คือน้องแป้งเห็นเห็นเรือนะคะ แล้วก็น้องแป้งชอบตรงที่แบบว่าทุกสถานที่มีของขายแบบนี้เลยอ่ะ โอ้โห นี่ไง น่ารักมากเลยสินค้า อะไรคะพี่ เนื้อหมูแดดเดียวเหรอ อุ้ยสวยเลย ไป อ่ะ คือเหมือนเหมือนรู้สึกว่าปิดไปแล้วหรือยัง อ๋ออัมพวานะ วิเซอร์ คิดถึงตอนสมัยเน้นยัดแสงที่เป็นละอ่อนแล้วเวลาน้องแป้งไปไหนแล้ว ใช่หนูจะกินปลาทูพี่ โอ้ยหนูชอบด้วย ไอยพี่มันเออหนูยังไม่ได้กินปลาทูเลยติดใจอยู่เนี่ย ซื้อหมอนปลาทูสักอันได้ไหมอะ สักร้อยหนึ่ง เอ้ย โอเค ขอบล็อกในเป็นซีรีส์ที่น้องแป้งเดินตลาดอัมพวานะคะ เอ้ย ตลาดแม่น้ำกอง ดอกเกลือ อะไรคือ
มีคุณแมวนอนในถาดค่ะ
เอ้า ไม่ใช่สิ
จริงสิ
อันนี้ไม
จ่ริงจริง
น้องคงน้องนอนเล่นใช่ไหมคะ อะไรพี่
เนี่ยเห็นไหม
โอ้ยตกกระใจหนูก็คิดว่าอะไร แมวใช่ไหม
ค่ะ
ไป
ชาดอกไม้ มีโบย
มีโบยโบยนางงามมีไหมพี่โบยนางงาม มีกล้วย กล้วยเขาเรียกกล้วยอะไรอะ ลูกชิ้นปลาลวกจิ้ม เออหนูเคยเห็นที่ไหนที่มันมีปลาทูเป็นเป็นหมอนเป็นอะไรแบบนี้เยอะๆอะ
ก็ดอนหอยหลอดใช่ไหม
ทองหอยหลอดนะคะ พี่น้องไต
ขนมกอง
อ่าหยิบนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอารถจะมา อ๋อได้ค่ะ อ่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ร้านมาม่อน ใช่ไหม
ขนมอะไรนะคะพี่
มาม่อน
อ๋อ นี่ไงตลาดน้ำอัมพวายินดีต้อนรับนะคะ ข้างบนโอ้ ข้างล่างจะเป็นกาแฟ พี่หนูอยากเห็นตรงที่แบบว่าเขานั่งเรือมาขายของอย่างเนี้ยอุ้ยไม่ใช่สิ
ก็นี่แหละ
เอานี่เรานั่งเรือไปไหนอะ
ไปชมหิ่งห้อย
ไปชมหิ่งห้อยเหรอ
ใช่ นั่งเรือชมคลอง
เหรอ
บริการท่องเที่ยว
บริการท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ และฝั่งนู้นคือที่เรามาเมื่อกี้
ไหน
นู่นไง
ถูกค่ะข้ามสะพานมาเมื่อครู่
ไป เอาฝั่งนู้นมีอีก
มีค่ะตลาดน้ำเหมือนกัน
ไป ไปต่อ ตลาดน้ำอัมพวา
เนี่ยเห็นไหมคะฝั่งนี้ก็มี
ใช่
แล้วก็เดินชมไปทางนู้นเลยได้นะ
อ๋อพี่จริงๆมันมีของ นี่ไงท่าเรือ
ทางนู้นนี่ อันนี้จะคลาสสิก อันนี้เป็นแค่ ลำคลองอ่ะ อันนู้นจะเป็นแม่น้ำ
อ๋อฝั่งนู้นนะเพราะว่าอันนี้ลำคลองคือคนในชุมชนสามารถ
ถูกอันนี้เป็นลำคลอง ใช่คลองย่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นท่าเรือได้เลย เป็นร้านอาหารได้เลย นั่งชมแบบ
อืมก็เหมือนตลาดน้ำดำเนินนั่นแหละก็จะเป็นลำคลองใช่มันไม่ใช่สายหลักไงถ้าสายหลักก็จะเป็นข้างนอกนู่นน่ะสายหลักเป็นแม่น้ำ
สวยเลย คล้ายๆกันใช่ไหมคะพี่ อ๋อ
อืมแม่น้ำแม่กลอง
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นลำคลองสายย่อย
อ๋อ
ไปไปชมข้างในมันก็ได้ค่ะหรือจะชม
ไปชมข้างในเหรอ
ค่ะ
หรือว่าจะไปครั้งนี้พี่น้องไต้ไปละ
ชมข้างในนั่นแหละจะสวยงามกว่าค่ะไปชมสายหลักดีกว่าค่ะแม่น้ำ
ตรงไหน
ตรงนั้น
อ๋อ ข้างในใช่ไหม
ใช่
พี่น้องไต้มา
อันนี้เราได้ชมวิว มุมกว้าง
โอ้สวยงามมากดู
เพราะเรามา safety นะ
ไป โอ้ยแม่ผนัง
ลูกระวังนะลูก
<laughs> ขานอกอ่ะไปไปมามาพี่อาบอกว่า ต้องนั่งเรือแล้วนะคะ ไหนๆก็คือมาถึงแล้ว เออ ถึงแม้ว่าไม่ได้เจอตลาดแบบ เออเป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้นั่งเรือชมนะคะ ใช้เวลาประมาณ เออก็แล้วแต่นะคะ คือก็ชมวิว
สี่สิบนาที
นั่งเรือ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดด้วย เอ้ยไม่ใช่สิวันนี้เป็นไม่ใช่วันหยุดด้วยนะคะ ถ้าเรือเทศบาล อะไรคะโอเค เดี๋ยวเราจะได้นั่งชมเกาะเหมือนน้องแป้งได้นั่ง
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
เรือแบบอืม
แม่ก็นั่งครั้งแรกเหมือนกันนะ
ก็ได้ feel นะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่ยามากๆเลยเนี่ยที่พี่ยาตัดสินใจบอกว่านั่งนะ
ไป
หนูก็ไม่รู้อ่ะ เพราะหนูก็ไม่ไม่ไม่เคยนั่งเรือท่านี้นะ เออ
เดี๋ยวไว้รอชมผลงาน
ค่ะ เราจะลอดใต้สะพานนี้เลยนะคะ
โอ้ อันนี้จะเป็นชุมชน
ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับก็คึกคืนหน่อยครับ
พี่พี่บอกว่า อ๋อสิบห้ากิโลใช่ไหมคะ สิบห้ากิโลเลยนะ โอ้โห
โอ้สวยอ่ะ
โอ้พี่บ้านทำไมมันคลาสสิกอย่างเนี้ย บ้านเก่าแก่บ้านเป็นบ้านไม้ยินดีต้อนรับนะคะ อ่าพี่น้องไตนั่งหน้าจ้า โอ้โห บ้านนี้คงมีมานานมีอายุแล้วนะคะเนี่ย
มีอายุเป็นร้อยปีได้
ค่ะสิบห้ากิโล โอ้โห ก็ โอเคอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นวัน วันหยุดนี้ โอ้ แบบขับมอเตอร์ไซค์ผ่านได้เลยนะ
ไม่ใช่มะพร้าว
มะพร้าวด้วยนะ
ซ้ายมือครับเป็นของมูลนิธิไทยพัฒนาครับของพระเทพครับซ้ายมือครับ
อ๋อ ซ้ายมือนะคะ เป็นของมูลนิธิของพระเทพนะคะ
อ๋อนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมคะ อ๋อ
อ๋อ
ของมูลนิธิ
อ๋อ
ของพระเทพนะคะ เราจะเจอหลายสะพานแน่เลยดู
ก็ลอกอ่ะ
สวยเลยอ่ะ ชอบบ้านแบบนี้บ้านริมน้ำแต่ว่าถ้าน้ำใหญ่ขึ้นมานี่ โอ้โห เย้ บ้านหลังนี้สวย คือแบบตกแต่งไว้ได้ดีมากอ่ะให้เช่านะคะพื้นที่จำหน่ายสินค้า โอเค นี่ไงสะพานอะไรคะเนี่ย
เลยจุดนี้ไปก็จะเป็นที่พักครับเป็นโฮมสเตย์ครับพี่รอบเกาะอัมพวาเลยครับ
อ๋อถ้าเลยจุดนี้ไปนะคะจะเป็นที่พักของอัมพวาเลยนะคะ มีมีต่างชาติมา อ๋อเป็น เป็นที่พักเป็นอะไรนะเมื่อกี้พี่เขาบอกว่า มุมสบายนะคะมีเรืออยู่ข้างบนด้วยนะคะ เรานั่งเรือมาได้สักพักหนึ่งนะคะตอนนี้เราก็อันนี้เลยที่เราเห็นเมื่อกี้เป็นท่าเรือแม่น้ำกลองนี้นะคะก็สามารถเห็นวัดจุฬามณีที่มีท้าวเวสสุวรรณนะคะเพราะว่า อี พี ก่อนหน้านี้เราเข้าไปขอพรกันแล้วนะคะตอนนี้เราก็ได้นั่งเรือชม บรรยากาศรอบๆค่ะ ก็จะมีท่าเรือ นี่ไงทางขึ้นเนี้ย
ค่ะก็คือ
จริงๆเรานั่งเรือแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ได้นะเออ จุฬามณีนะคะโอเค ถ้าเป็น วันอันนี้คนจะเยอะเนาะได้อยู่วันนี้ก็คนเยอะอยู่ไปต่อค่ะ สะพานแม่น้ำเจ้าทิพย์เหรอคะพี่ข้างหน้า
คะ
หนูอ่านไม่ทันแล้ว
เอ่อ เจ๊ก็อ่าน
ไม่เห็นแล้วค่ะพี่ไม่เป็นไร เอฟ ซี น้องแป้งคงเห็นแล้วอะ
ต้นจากครับ
<laughs> คะ
ต้นจากรู้จัก
สวยสวย มันจะมีช่วงที่น้ำใสๆไหมคะ ช่วงที่น้ำใสๆอ่ะ มีเนาะ
นี่ครับ
ตอนนี้เป็นหน้าฝนเนาะพี่เนาะ
ใช่
อ่า อืม
โอ้นี่ก็เป็นโฮมสเต้ย์
ต้นไม ที่เห็นขวามือแบบนี้ครับคือต้นลำพูครับที่หิ่งห้อยเขาเกาะตอนกลางคืนครับ
ค่ะ
ช่วง
ต้นต้นอะไรนะ
ช่วงนี้เยอะต้นลำพู
ต้นลำพู อ๋อต้นลำพูอ่ะพี่
ตอนนี้เป็นฤดูของเขาครับบางต้นเยอะกว่าต้นคริสต์มาสเลยครับ
อ๋อ ช่วงนี้เป็นฤดูต้นลำพู
แต่ตอนนี้มันมืดช้า
ค่ะ
แม่
นี่ไงนี่ไง
ทุ่มหนึ่งยังไม่มืดเลยครับ
โฮมสเตย์มีโฮมสเตย์ด้วยนะโอ้ดีอะคือแบบมีเวลามีบ้านสวนแบบนี้สามารถสร้างโฮมสเตย์ได้
คือ ที่ ที่เรื่องอะไรนะเรื่องเรื่องอะไรนะคะที่ต้นไอไอหิ่งห้อยอ่ะ
ค่ะ
ต้นลำพู
ลำพูอ่ะนะ
อ๋อหิ่งห้อยจะอยู่แบบ
ค่ะ
ต้นลำพูนี่นะ
โกโบริไงโกโบริกับอังสุมารินไง
อ๋อโอ้อันนี้สวยมากเลยรีสอร์ทใช่ไหมเนี่ยอัมพวาเอ้ยอัมพวาครับนะคะ อ๋อคือแบบถ้ามืดกว่านี้เย็นๆก็คือแบบจะเจอหิ่งห้อย อุ้ยสร้างไว้ได้ดีมากดูดิ ไปฝั่งนี้เราเห็นเรือเยอะ มันหนองอินเลไหม
ไม่ทาน
คล้ายๆเนาะพี่เนาะ เออคล้ายๆเลยอ่ะแบบเหมือนเหมือนเหมือนหนองอินเลที่ตองจีอะค่ะ ทะเลสาบอินเลไงแต่นี่เป็นน้ำแม่น้ำกองนะคะทุกคน ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดีที่ได้รับโอกาสจากพี่ย่าบอกตัดสินใจบอกว่าขอนั่งเรืออ่าสักครั้งหนึ่งอย่างเนี้ยนะดูคุณดุงชิลมากเลยอ่ะ มันแบบว่ามีร้านอาหารด้วยนะ โอ้โหคือแบบถ้ามีบ้านริมน้ำแบบนี้ดีเลยแต่ถ้าน้ำไม่ใหญ่นะถ้าน้ำใหญ่ก็อาจจะแบบเออก็มีช่วงเวลา
เอ๊ะ เอ๊ะ ขายเนี่ย
อะไรอยู่เลยนะคะเพราะว่าเขาก็ต้อง
มานา
safety ดีอ่ะ โอ้สะพานข้างหน้าสีชมพูสวยเลย โอ้ยข้างหน้าคือวัดอะไรอะพี่ดู
วัดโรงธรรมค่ะ
ฮะ
วัดโรงธรรม
วัดลงธรรมนะคะ
ใช่เป็นจากสุพรรณ
อ๋อโอ้ใหญ่เลยอะ
อันนี้ไปไหนคะ
อ่าออกแม่น้ำท่าจีนได้ครับ
อ๋อ
ไปซ้ายมือนะ
ค่ะไปแม่น้ำท่าจีน
แม่น้ำท่าจีน
ท่าจีนนี่ก็คือเป็นทางมหาชัย
สาคร
อ๋อสมุทรสาค
สมุทรสาครโอ
ร
้
แม่น้ำท่าจีนสมุทรสาครนะคะเฮ้ยดูดีเลยอะดู
อ๋อ มันเชื่อมต่อกันใช่ไหมอ่ะโอ้
เข้ากรุงเทพได้ครับ
โอ้ มันเหมือนสามแยกอะ เหมือนไฟแดงสี่แยกไฟแดง
ใช่ อันนี้ ไปสมุทรสาคร
ไปได้เนาะเออ
ค่ะ
จริงๆสามารถนั่งเรือได้นะเนี่ยโอ้
ค่ะ
วัดลงธรรมนะคะ ดีมากเลยดู
คะ
ถ้าผู้กลับมันไปเส้นเส้นคลองโน้นครับมัน
อ๋อทางนู้นเหรอ
อ๋อคนละคลอง
ไปเส้นไปคลองนะครับ
อ๋อ โอ้เสียดาย
คือเดี๋ยวเรานะคะก็จะแบบ
อ่าโกโบริอ่ะคู่กันอ่ะ
วนไปเรื่อยๆจะไปเอ่อ เอ่อจุดจบตรงที่จุดเดิมนะคะเพราะว่าเหมือนเราได้แบบ ชม มันเกาะแม่น้ำอย่างเงี้ย เป็นรีสอร์ทใช่ไหม
อันนี้เป็นรีสอร์ทป่ะคะ
เป็น เป็นรีเป็นโฮมสเตย์
โฮมสเตย์นะเป็นโฮมสเตย์
เป็นของพวกกลุ่มแม่บ้านเขา
อ๋อเป็นของพวกกลุ่มแม่บ้านนะคะ อ๋อ ข้างในเกาะนี่ใหญ่ไหมคะเกาะข้างในใหญ่ไหมคะใหญ่เนาะโอ้สิบห้ากิโลอ่ะ <laughs> รวมได้สิบห้ากิโลอ่ะ เฮ้ยมีอันนั้นด้วยอ่ะดู
โดม
อ๋อหนูคิดว่าเป็นกลางเต็นท์
โดม ไม่เป็นโดมฮัวฟารา
โดมโดมพอภาวะอะไรนะคะพี่
เป็นห้องพัก โดมอัมพวาธาราใช่ค่ะ
เป็นที่พักเหมือนกันนะ โอ้โหริมแม่น้ำ
คล้ายๆเป็นโฮมสเตย์อะแต่ว่าใช้โดมอะไรอย่างเงี้ยไอ้เป็นกางเต็นท์นะคะ
ใช้โดมมอมนะ เออเหมือนกลางเต็นท์เนาะ
อ่าลานกางเต็นท์เลยใช้โดมอ่ะ
อ๋อมีแบบหลายรูปแบบมากเลยสามารถเลือกพักได้เลยอันเนี้ย
ถูกค่ะ
โอ้เราจะไปที่เดิมแล้วหรือยังคะเนี่ย
ไอเลยนะเนี่ย
เหรอ
ใช่ถนนเส้นหลักอะเนี่ย
โอ้ ต้อง bye bye อยู่นู่นอะ bye bye
อ๋อ บาย อันนี้เป็นร้านอาหารเหรอคะ อันนี้ร้านอาหารเหรอคะ
ร้านอาหารครับร้านอาหารน้ำทิพย์ครับ
ใช่
อ๋อ
อ๋อร้านอาหารนะคะ
ได้เห็นภาพ
ถ้าเป็นถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อย่างเนี้ยต่อคนก็จะอยู่ที่ในราคา
ไปครับไป
ใช่
หกสิบบาทต่อคนนะคะแต่ว่าอันนี้เป็น เป็นวันธรรมดาเออเช่าเป็นเหมาลำนะคะก็อยู่
เช่าเหมา
มือนี่
ที่เราเช่ามาในราคาอยู่ที่
ขวามือนี่เขาเลี้ยงปลา
หกร้อย
เออ
กระพงขาว
บาท
หกร้อยเหรอพี่อ๋อหกร้อยบาทนะคะ
หกร้อยบาท
ครับ
ค่ะเพราะว่าเอ่อมันเป็นการเช่าเหมาลำ
ใช่ค่ะพี่อ๋อ
ค่ะ แต่ว่าก็ได้ชม
ได้ชมเหมือนในเกาะเลยเนาะดูอันนี้ดิ
บริเวณ โอ้ยสวยมาก อันนี้ก็ออกมาจาก
แบบหาปลาอย่างนี้ใช่ไหมคะโอ้โหฝั่งนี้สวยเลย
โอ้ ฮะ โอ้นี่สวยอะ
ไปดอนหอยหลอดครับ
ไป
ไปดอนหอยหลอดเลยนะ
ดอนไปดอน
ออกทะเลเลยครับ
หอยหลอดนะคะ
ออกทะเลอ่าวไทยเลย
เออหนูก็งงๆแล้วค่ะ แต่ว่าเราจะไปที่เดิมเรานะพี่
ใช่สิ
อุ้ยเรือใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวหนูจะได้ชมเรือใหญ่แล้ว ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ครับ
อ๋อเวลาเราเช่าเรือเราก็จะได้วนแบบนี้เลยนะคะแต่ตอนนี้เราได้ชมเรือลำใหญ่แล้ว
ตรงวิวรอบ อีกเส้นทางหนึ่งมาพาไปไหว้พระห้าวัด
โอ้โห
อ๋อ
อ๋อสามารถแบบว่าเหมาเช่าแบบไปไหว้พระ ชมตามวัดแบบนี้ได้นะคะ
ดูรอบเกาะ
โอ้เรือแบบลำคันลำใหญ่มากเลยอ่ะ
รอบเกาะที่สวยงามนะคะยอมรับเลยอ่ะ อ๋อ
โอ้โห อือหือ
น้องคะนี่ค่ะชมรอบชมรอบเกาะ
รอบๆเกาะเลยนะคะเกาะนี้ก็จะอยู่ที่ในระยะสิบห้ากิโล
รอบชม
ค่ะชิลจังเลยดีที่แบบว่าเราได้มานั่งในช่วงเวลายามเย็นนะคะเพราะว่ายังไงอะ
งามมาก
ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะแดดจะร้อนมากๆเลยอะนะ
งาม อยู่กลางทะเลเลยอะค่ะอยู่กลางเกาะแม่น้ำเลยอะ
เนาะ อยู่กลางเกาะแม่น้ำอยู่กลางแม่น้ำเลยนะคะพี่ เรือลำใหญ่จะอยู่ขวามืออีกแล้ว
อันนั้นคือเป็นทางเรียน
เหมือนพระอาทิตย์จะตกแล้วเนาะห้าโมงครึ่งแล้วอะ นี่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จุดจุดเช็คอินเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เขาลอดใต้โบสถ์
ใช่ สองร้อยปี
ใต้ท้องช้าง
และไม่ใช่ใต้ใต้ใต้พื้นโบสถ์ค่ะ
อ๋อใต้พื้นโบสถ์นี้เลยนะคะ
ครับทำที่
อ๋อ
รอดรอดใต้โบสถ์แล้ว
อ๋อลอดใต้โบสถ์นะคะ ลอดใต้โบสถ์นะคะโอ้เรือแบบสวย
ค่ะ บน ก็ใต้ ขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภอย่างเงี้ยเนาะ
พูดอุโมงค์ลงไป
เขาขุดอุโมงค์ลงไปเป็นสายมูเตลูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
สายมูจะรู้เนาะเพราะว่าเขาแบบ
เพราะโบสถ์นี้รอดโบสถ์โบราณสองร้อยปีอ่ะ
สองร้อยปีแล้วนะคะพี่
เพื่อล้างอาถรรพ์
อ๋อ เพื่อล้างอาถรรพ์ค่ะ
ค่ะ ไหว้ของ
เย้เราแบบนั่งเรือวนมาได้สักพักแล้วนะคะ รู้สึกว่า เออฝั่งขวาเนี่ยเหมือนเราแบบ เออจะเป็นทะเลก็ไม่ใช่เนาะพี่เนาะมันเหมือนเกาะอย่างเงี้ยเพราะมันเหมือนมี
ใช่ คือสองข้างทางจะเป็นทิวทัศน์ที่งดงามอ่ะ
ทรายทะเลทรายอย่างเงี้ย อันนี้นะ
ใช่แบบเป็นเป็นธรรมชาติแบบเหมือนย้อนกลับไป
มันมันได้ย้อนกลับไปสามสิบปีเหรอ
เออ ใช่ เหมือน
ค่ะ
เหมือนสิบสี่ครั้งเลยใช่
สิบสี่ครั้งเลยนะ ค่ะพี่โอ้ชิลจังเลยดีอ่ะ
ใช่ใช่
เออ
แล้วคนขับเรือก็ขับเรือได้ดีด้วย
ขับเรือดีโอ้พี่ความรู้สึกตอนนี้คือบอกไม่ค่อยจะถูกแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าแปลกตาแล้วก็ตะลึงตึงใจมากเลยพี่ โอ้ทรงนี้สวยมาก
ค่ะ ได้ค่ะเจ๊ก็สวยงามสวยงามเหมือนกัน
คือแบบเมื่อกี้ เออที่ผ่านมาหนูจะเห็นแบบเหมือนเป็นรีสอร์ทอะเนาะเหมือนบ้านการ์ตูนบ้างเหมือนบ้านแบบว่าซินโดรีน่าเอลซ่าอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้เป็นโรงแรมหรือเป็นอะไร
อันนี้เป็นอะไรคะ
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นบ้านกองเรือครับ
อ๋อ
อ๋อ เป็นบ้าน
ตอนนั้นมีนายทหารมานั่งเรือบกแล้วก็
ค่ะ
สวยมากพี่ดูดิ
ไม่อนุญาตใช่ไหมคะอ๋อ
แต่อุโมงค์มันน่าจะเป็นไปได้
อ๋อ
เป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
น่าจะเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าใช้วัสดุมีราคาสูง
เออ วัสดุมีราคาการก่อสร้างไม่ธรรมดาเลยพี่ทรงแบบสวยมาก
สวยงาม สวยมาก
โอ้โห แนวคลาสสิกแนว art art มากเลยอะ โอ้เราแบบ
อ๋อเป็นร้านอาหารเชื่อมต่อ
เป็นร้านอาหารนะพี่ เราอันนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ
โอ้คุ้มนะ อย่างนี้ถือว่าคุ้มเลยอะค่ะ
เออก็ สิบห้ากิโลอ่ะพี่
รอบเกาะโอ้
สิบห้ากิโลอ่ะ
ถือว่าคุ้มเลยแหละกับราคาที่จ่ายอ่ะ
เออได้ได้พี่แต่ว่าเราต้องวนไปที่
นะ เพราะว่า รอบเกาะ
รถของเราเหมือนเดิมนะคะ
แต่ก็ต้องขอเงิน
บริเวณรอบๆก็จะเห็นวัดบ้าง รีสอร์ทบ้าง ร้านค้าแบบ อะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ ถ้าได้สัมผัสด้วยของตัวเองเนี่ยจะดีมากนะคะ อ่าถ้าไหนที่แบบว่าติดตามน้องแป้งก็จะได้เห็นนะคะว่า ได้เห็นบนหน้าจอในช่องน้องแป้งเชียงตุงนะคะ ที่แบบวิถีชีวิตที่ใช้แบบริมแม่น้ำอย่างนี้นะพี่เนาะ
ค่ะ
เออ ครับ เออหลวงหลวงพ่อ
หลวงพ่อคง หลวงพ่อคงองค์ใหญ่วัดบาง
หลวงพ่อคงองค์ใหญ่นะคะ วัดปางกำพรนี่ไงปาง
ปากพร้อมค่ะ ใช่ค่ะ
กำพร
ซึ่งเคยได้ยินอยู่ท่านเป็นเกจิดังย่านนี้เลย
ใหญ่มากเลยพี่ โอ้โห ดูสวยงามมากภาพอะ
ด้วย พระเบญจมา
สาธ
อยู่ในหุนึ่งชุด ชุดเบญจภาคีอ่ะ
เบญจมา
อยู่ในหนึ่งชุดเป็นภาคี
วัตถุวัตถุอ่ะวัตถุมงคลมงคลขององค์หลวง
วัตถุ วัตถุมงคล
ถ้าเหรียญ
พ่อ
ขออภัยนะคะสาธุ
แกรุ่นแรกสองสี่แปดสี่
สองสี่แปดสี่อ่ะ
ประมาณล้านกว่า
ประมาณล้านกว่านะคะอ๋อ
ค่ะ ล้านกว่า
ล้านกว่าล้านสองล้านสาม
ให้คุณพี่เขา
เออน้องแป้งก็
present จะได้ถูก
ได้ค่ะพี่ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> โอเคเราก็เรานะคะ ก็ได้นั่งเรือวนขอพรจากหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรนะคะหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
กลอง
คอควายคองู
คงคงคง
คงองค์ใหญ่นะคะสาธุ
ค่ะ คงองค์ใหญ่
หลวงพ่อคงองค์ใหญ่
องค์ใหญ่วัดบางกระพร้อม
วัดปางคำพร
ใช่เป็นเป็นเกจิ
ค่ะ
เกจิชุดเบญจภาคี
ครับ
ค่ะ
โอ้สวยงามมากๆเลยอ่ะ
ในย่านของจังหวัดสมุทรสงครามเลยค่ะ โอ้
สมุทรสงครามนะคะ
ยคุ้มแล้วคุ้มแล
คุ้มแล้วใช่ไหมคุ้มแล้วใช่ไหมพี่
้วคุ้มแล้วใช่
โอ้โห
เจ๊สายสายนี้ค่ะ
ใช่ค่ะพี่
คุ้มแล้วอ่ะใช่ ค่ะ แล้วถ้าเกิดเราจะเข้าไปไหว้นี่ต้องไปทางไหนอะคะ ขับรถไปสัก
ครับ ครับผมรถก่อนถึง
คลิปให้
พี่เราจะมาจบคลิปตรง ตรงนี้มันเป็นสามแยกนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวปิดคลิปให้พี่ก็ฝากเบอร์ฝาก
อ๋อฝากเบอร์ได้นะคะ
ฝากเบอร์ฝากเบอร์ฝากชื่อไว้เผื่อคนจะได้มาติดต่อ
อ่าชวนเพื่อนติดตามอีกแล้วนะคะ เรามาจบที่หมู่บ้านเมื่อกี้แล้วนะคะ โอ้ยไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไร
จุดขึ้นค่ะ
หมู่บ้าน จุดขึ้นสถานีเป็นตลาดนะ
เป็นตลาดน้ำ
เป็นสถานี
มาเข้ามาคนเสาร์อาทิตย์ครับแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
ค่ะอ๋อ
จะมีของขายเต็มไปหมดเล้ยครับ
จะได สิทธิพิเศษ อุ้ยวันเสาร์อาทิตย์นะคะ จะมีของขายเต็มไปหมดเลย เสียดายมากเลย แต่ว่าเรามาเป็นวันธรรมดานะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้นั่งเรือชมแบบ เออชิวๆแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไว้ค่ะแล้วนะคะ
นี่ไง แบบนี้เลย จุดนี้เลยที่เราเริ่มต้นเมื่อกี้เราวนได้หนึ่งรอบ สิบห้ากิโลนะคะ อ่า นี่นี่นี่ จำกัดความเร็วสิบนะคะ โอ้มีแบบนี้ด้วย
ท่าเรือ คือท่าเรือสิริโรจน์ค่ะ
ค่ะ อ่า
บริการเรือชม
วันนี้เป็นวันธรรมดาไงพี่ก็เลยแบบมีเรือน้อยเนาะ ค่ะ โอเค เราขึ้น เราขึ้นฝั่งค่ะ
ค่ะ
โทรเบอร์อะไรนะคะ
ให้พี่เขาฝาก
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่
แปดเจ็ดหกแปดครับ
แปดเจ็ดหกแปดนะคะ
ผม ผมชื่อเล่นชื่ออัดครับ
พี่อาร์ตนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ที่พาชมในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ที่ที่เมื่อกี้เราเห็นสะพานนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
มัน อืมมันไหลไม่ใช่ละ
ใช่แล้วเนาะเราจะออกแล้วนะพี่
ใช่
ราชบุรีอำเภอบางคนที่ฮะ
ซ้ายบางคนที
บางคนที่แต่แล้ว
ตรงไปวัดเพลง
คร
ขัวาไปราชบุรี
บ โอ้ไปต่อ
ค่ะ
โอเคไปตอนนี้หลังจากที่เราออกจากตลาดน้ำมาแล้วเราก็จะมาแวะตลาดราชบุรีไหมคะพี่ ตลาดฮะ
ตลาดปากท่อ
ตลาดปากท่อนะคะ
ตลาดนัดวันจันทร์น่ะ
ตลาดนัดวันจันทร์นะคะ แต่ว่ามีเพลงก็จะขอถ่ายเป็นช่วงนะคะทุกคนโอเค เดี๋ยวเสื้ออะไรของกินเพียงเล็กน้อยกลับบ้านกันค่ะ โอ้โหเพลง